ได้เปรียบทางอารมณ์อย่างเหนือชั้น รู้เท่าทันจิตใจตัวเอง และเข้าใจผู้อื่นให้ลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความสามารถทางอารมณ์ Emotional Intelligence EQ กำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่แยกผู้ชนะออกจากผู้ที่ตามหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ใครเร็วใครได้เปรียบการมีได้เปรียบทางอารมณ์ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมความรู้สึกแต่คือศาสตร์ของการรู้ทัน และใช้ประโยชน์ จากอารมณ์อย่างแยบคายเริ่มข้อหนึ่งเข้าใจตัวเองให้ขาดจุดเริ่มต้นของความเหนือชั้น ผู้ที่มีความได้เปรียบทางอารมณ์มักมีสิ่งหนึ่งร่วมกันคือ การรู้ทันตนเอง พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกโกรธกลัวหรือเสียใจแต่เป็นคนที่สามารถสังเกตความรู้สึกได้เร็วและตอบสนองอย่างมีสติเทคนิคคือฝึกตั้งคำถามกับตัวเองหรือจดบันทึกอารมณ์ประจำวันเพื่อหาลักษณะของความรู้สึกซ้ำๆหรือสร้างพื้นที่ให้ตัวเองหยุดคิด3 วินาทีก่อนจะตอบโต้เป็นต้น เข้าใจตัวเองให้ขาดจุดเริ่มต้นของความเหนือชั้น รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งคำกล่าวนี้อาจเป็นที่คุ้นเคยในเชิงกลยุทธ์แต่ถ้าจะชนะในชีวิตความเข้าใจตัวเรานั้นสำคัญยิ่งกว่าทำไมการเข้าใจตัวเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความเหนือชั้นเพราะหลายคนพยายามไขว่คว้าความสำเร็จจากโลกภายนอกไม่ว่าจะเป็นความรู้เงินทองหรือชื่อเสียงแต่กลับมองข้ามแหล่งพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในตัวเองนั่นคือความเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงการเข้าใจตัวเองไม่ใช่แค่การรู้ว่าเราชอบอะไรหรือถนัดอะไรเท่านั้นแต่คือการลึกซึ้งไปถึงระดับที่เรารู้ว่าเราคิดอย่างไรทำไมเรารู้สึกเช่นนั้นและอะไรคือรากเหง้าของพฤติกรรมของเราความเหนือชั้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเอาชนะผู้อื่น หรืออยู่เหนือใครแต่คือการอยู่เหนืออัตตาอยู่เหนืออารมณ์และอยู่เหนือแรงกระตุ้นจากความไม่เข้าใจตนเองคนที่เข้าใจตัวเองจะไม่ถูกชักจูงง่ายไม่หลงไปกับคำวิจารณ์หรือคำชื่นชมพวกเขาสามารถเลือกทางเดินที่ตรงกับแก่นแท้ของตัวเองและเดินด้วยความมั่นใจโดยไม่หวั่นไหวต่อมาการเข้าใจตัวเองในระดับลึกมีลักษณะอย่างไรรู้ว่าความกลัวของตัวเองคืออะไรคนที่เข้าใจตัวเองจะกล้ายอมรับว่าเบื้องหลังการตัดสินใจหลายอย่างในชีวิตล้วนมีความกลัวซ่อนอยู่กลัวผิดพลาดกลัวถูกปฏิเสธกลัวไม่เป็นที่ยอมรับการเข้าใจจุดนี้ช่วยให้เราหยุดพฤติกรรมซ้ำๆที่ขับเคลื่อนจากความกลัวต่อมาสังเกตได้เมื่ออารมณ์กำลังนำทางชีวิตคนที่เข้าใจตัวเองจะมีสติเมื่อรู้สึกโกรธอิจฉาเหงาหรือท้อแท้พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่วครู่มากำหนดการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตต่อมาไม่หนีความเจ็บปวดแต่ยอมรับมันแทนที่จะกลบเกลื่อนหรือหนีจากความเศร้าคนที่เข้าใจตัวเองจะกล้าอยู่กับมันเรียนรู้จากมันแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงความเข้าใจตัวเองเปลี่ยนชีวิตอย่างไร เพราะตัดสินใจได้เฉียบคมมากขึ้น เพราะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ และไม่ได้ตัดสินใจเพราะความคาดหวังของคนอื่น ลดการเปรียบเทียบกับผู้อื่น เพราะเข้าใจเส้นทางและคุณค่าของตัวเอง จึงไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิต แข่งกับใครและสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะเมื่อเราเข้าใจตัวเองเราจะเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เราเติบโตไม่ใช่แค่คนที่ทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราว ต่อมา จะเริ่มเข้าใจตัวเองได้อย่างไร ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอเช่น สิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกอย่างไร ต่อมาฝึกสติ mindfulness อยู่กับตัวเองโดยไม่ตัดสินไม่ผลักไสอารมณ์ใดๆเพียงแค่สังเกตและเรียนรู้ ต่อมา2อ่านเกมคนอื่นให้ออกเข้าใจคนรอบข้างอย่างลึกซึ้งการมีคิวสูง ไม่ใช่แค่รู้จักตัวเองแต่ต้องเข้าใจผู้อื่น ด้วยพูดง่ายๆคือ อ่านใจคนได้ โดยไม่ต้องให้พูดออกมาการสังเกตสีหน้าน้ำเสียงจังหวะคำพูดล้วนเป็นสัญญาณที่ช่วยให้คุณเห็นมากกว่าที่คนอื่นเห็นอ่านเกมคนอื่นให้ออก เข้าใจคนรอบข้างอย่างลึกซึ้งของความเหนือชั้น คนที่รู้จักตัวเองคือผู้มีปัญญาแต่คนที่อ่านคนอื่นออกคือผู้มีอำนาจ หลังจากที่เราเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้ว ขั้นต่อไปของความเหนือชั้น คือการมองออกไม่ใช่ด้วยสายตาแต่ด้วยความเข้าใจในจิตใจของผู้อื่น นี่ไม่ใช่เรื่องของการควบคุมหรือชิงไหวชิงพริบใครแต่มันคือศิลปะของการเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งจนสามารถอ่านความรู้สึกท่าทีพฤติกรรมและแรงจูงใจของผู้อื่นได้อย่างแยบยลเริ่มจากความเข้าใจคนอื่น เท่ากับพลังในการเชื่อมโยงเราทุกคนล้วนมีกระจกบานหนึ่งอยู่ระหว่างกันและกันคือการตีความ บางครั้งสิ่งที่คนพูดไม่ใช่สิ่งที่เขารู้สึกจริงบางครั้งสิ่งที่เขาแสดงออกไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงคนที่อ่านเกมออกจึงไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดแต่คือคนที่รับฟังอย่างลึกซึ้งที่สุดและสังเกตโดยไม่ตัดสินต่อมาคนที่เหนือชั้นไม่ได้แค่ฟังสิ่งที่ถูกพูดแต่ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด มนุษย์ทุกคนล้วนส่งสัญญาณบางอย่างออกมาตลอดเวลาน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปสะท้อนอารมณ์ที่ซ่อนไว้แววตาที่ไม่ตรงกับรอยยิ้มบอกว่าคนคนนั้นอาจฝืนใจคำพูดที่เหมือนจะสุภาพเกินจริงอาจเป็นหน้ากากที่ซ่อนแรงต่อต้านการอ่านเกมคนอื่นออกคือการจับความไม่สอดคล้องของสิ่งที่เห็น กับสิ่งที่รู้สึกได้ ไม่ใช่เพื่อสงสัยใครแต่เพื่อเข้าใจเจตนาเบื้องลึกและตอบสนองอย่างที่คนตรงหน้าต้องการจริงๆต่อมาเข้าใจคนอื่น เราจะไม่มีวันเข้าใจคนอื่นจริงๆ ถ้าเรายังมองผ่านกรอบของตนเอง เช่น เราคิดว่าคนพูดน้อยคือไม่มั่นใจทั้งที่เขาอาจเป็นผู้ฟังที่ลึกซึ้งหรือเราคิดว่าคนชอบคุมเกมคือขี้โอ้อวด ทั้งที่เขาอาจกลัวการสูญเสียการควบคุมคนที่เหนือชั้น จึงไม่รีบตีตราใครแต่จะรอให้ข้อมูลเพียงพอและบางครั้งก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายไม่พร้อมเปิดใจ ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลเช่นกัน ศิลปะของการอ่านคนมี3ระดับระดับที่1สังเกตภายนอกสีหน้าท่าทางน้ำเสียง จังหวะการพูดความเปลี่ยนแปลงเล็กๆสิ่งเหล่านี้คือข้อมูลชั้นดีต่อมาระดับที่2ฟังด้วยใจฟังความหมายที่ซ่อนอยู่ฟังคำที่หายไประหว่างบรรทัดต่อมาระดับที่3เชื่อมโยงกับแรงจูงใจเบื้องหลังถามตัวเองเสมอว่า เขาทำแบบนี้เพื่ออะไร มีอะไรที่เขายังไม่พูดอย่ามองพฤติกรรมมองความกลัวความต้องการหรือความเจ็บปวดที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนั้น ต่อมาอ่านเกมคนอื่นออกแล้วได้อะไรเข้าใจและจัดการความขัดแย้งได้ง่ายขึ้นเพราะรู้ว่ารากของปัญหาคืออะไรไม่ใช่แค่สิ่งที่แสดงออกภายนอกสร้างความไว้วางใจแบบลึกซึ้งเมื่อคุณเข้าใจเขาโดยไม่ต้องให้เขาพูดออกมาคนจะรู้สึกปลอดภัยกับคุณตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้น เพราะมองทะลุได้ว่าใครจริงใจใครมีวาระซ่อนเร้นใครควรลงทุน ด้วยเวลาและพลังใจต่อมาแบบฝึกหัดง่ายๆที่ช่วยให้คุณเข้าใจคนเก่งขึ้นทุกครั้งที่สนทนาลองสังเกตมากกว่าพูดถามตัวเองว่า เขาพูดแบบนี้เพราะอะไร แทนที่จะตอบโต้ทันทีฝึกฟังด้วยใจอย่าขัดอย่าด่วนให้คำแนะนำแต่แค่ อยู่กับเขา ให้ได้ก่อนอย่างไรก็ตามความเหนือชั้นในชีวิตไม่ได้มาจากการได้เปรียบแต่จากการเข้าใจ เมื่อคุณเข้าใจตัวเองแล้ว และต่อยอดด้วยความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งต่อมาข้อ 3 กลยุทธ์สร้างความได้เปรียบทางอารมณ์พื้นฐานของความเหนือชั้นอย่างแท้จริง คนที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ยังมีโอกาสชนะแต่คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไม่มีวันเหนือชั้น ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความตึงเครียดความขัดแย้งและอารมณ์ปั่นป่วนรอบตัวคนที่เหนือชั้นจึงไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คือคนที่เลือกจะรู้สึกอย่างมีกลยุทธ์ไม่ปล่อยให้อารมณ์ภายนอกควบคุมภายในและไม่ให้คนอื่น ใช้ปุ่มอารมณ์ ในตัวเราเป็นเครื่องมือความได้เปรียบทางอารมณ์คืออะไรมันไม่ใช่การแสร้งทำเป็นนิ่งเฉยหรือแกล้งไม่รู้สึกแต่คือการเข้าใจอารมณ์อย่างลึกซึ้งจนสามารถจัดการและใช้งานมันได้อย่างชาญฉลาดคนแบบนี้ไม่ใช่แค่ไม่โกรธ แต่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรโกรธและโกรธอย่างไร ให้เกิดผลพวกเขาไม่ได้ไม่กลัวแต่ใช้ความกลัวเป็นแรงผลักไม่ใช่เบรกจุดอ่อนของคนส่วนใหญ่คือการหลุดทางอารมณ์ในบทสนทนาในการเจรจาในความสัมพันธ์หรือแม้แต่ในเกมอำนาจ คนที่แสดงอารมณ์เร็วเกินไปแรงเกินไปมักตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์โดยไม่รู้ตัว โกรธจนพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดน้อยใจจนถอยออกจากโอกาสดีๆอึดอัดแต่ไม่กล้าพูดกลายเป็นคนแบกของที่ไม่ควรแบกคนที่เหนือชั้น จึงต้องมี กลยุทธ์ ทางอารมณ์ไม่ใช่แค่มีวุฒิภาวะ ต่อมา กลยุทธ์สร้างความได้เปรียบทางอารมณ์รู้จักจังหวะอารมณ์ ของตัวเองอารมณ์ขึ้นลงเหมือนคลื่นทะเลรู้ทันว่าเมื่อไหร่เรามักจะหงุดหงิดรู้ว่าอารมณ์ดีแบบไหนทำให้เราประมาทเมื่อรู้จังหวะก็จะควบคุมได้มากกว่าถูกพาไปกอบอารมณ์ไว้ใช้เป็นอาวุธไม่ใช่ของเสีย หลายคนปล่อยให้อารมณ์ระเบิดออกทันทีเพราะมันล้น แต่คนที่เหนือชั้นจะแปลงอารมณ์เหล่านั้นเป็นพลังเช่น โกรธเท่ากับพลังสร้างขอบเขตที่ชัดเจนกลัวคือตัวกระตุ้นให้วางแผนรัดกุมเสียใจคือพื้นที่ทบทวนความจริงและเรียนรู้ต่อมาใช้ความนิ่งเป็นสนามควบคุมเกม ความนิ่งไม่ใช่การเฉยชาแต่คือพื้นที่ปลอดอารมณ์ชั่ววูบที่เราสามารถฟัง สังเกตและเลือกตอบสนองแทนการตอบโต้ในความนิ่งคุณจะเห็นไพ่ของคนอื่นชัดเจนขึ้นและเล่นไพ่ของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพต่อมาอย่าปล่อยให้ใครมีรีโมทควบคุมอารมณ์ของคุณใครที่พูดอะไรนิดเดียวก็ทำให้คุณของขึ้นคนนั้นมีอำนาจเหนือคุณความเหนือชั้นทางอารมณ์คือการดึงปลั๊กรีโมทนั้นกลับมาไว้กับตัวเองต่อมาฝึกตอบช้าคิดเร็ว ในสถานการณ์ที่ร้อนแรงฝึกหายใจ3 วินาที ก่อนตอบมันฟังดูเล็กน้อยแต่นั่นคือเสี้ยววินาทีที่แยกคนธรรมดา ออกจากคนเหนือชั้นเพราะคำพูดที่คุณเลือกในวินาทีนั้น อาจเปลี่ยนทั้งบทสนทนาหรือทั้งชีวิตความเหนือชั้นทางอารมณ์ใช้ได้ในทุกบริบทการทำงานอ่านเกมในห้องประชุมอดทน ต่อแรงกดดัน ตอบสนองอย่างมีชั้นเชิงความสัมพันธ์รู้ทันเกมอารมณ์ของคนรักเข้าใจความเงียบความหงุดหงิดความเรียกร้องการต่อรองคนที่ อารมณ์นิ่ง กำหนดทิศทางของโต๊ะเจรจาการใช้ชีวิตไม่หวั่นไหวเมื่อโลกภายนอกแปรปรวนเพราะภายในมั่นคงอย่างไรก็ตามความเหนือชั้นไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ หรือการควบคุมผู้อื่นแต่มันคือการควบคุมตัวเองอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะอารมณ์ ที่เปราะบางและรุนแรงที่สุด ในมนุษย์ใครที่มีอำนาจเหนือตนเองทางอารมณ์จะกลายเป็นคนที่ใครควบคุมไม่ได้ และนั่นแหละคือความได้เปรียบที่ไม่มีใครสามารถแย่งไปได้